สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะ มาแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำบ้านเพลงรมย์รำเพยนะคะ ซึ่งเป็นบ้านสวนเดิมที่เรามาปลูกไว้ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ เราจะทุบรื้อขยายดัดแปลงทำให้เป็นบ้านแห่งความรัก บ้านแห่งความสุข บ้านแห่งเสียงเพลงนะคะ ไว้บริการญาติพี่น้องและก็เพื่อนฝูง รวมทั้งผู้ที่สนใจในเรื่องของเสียงเพลงด้วย เป็นการลงมือทำด้วย ตัวของพวกเราเองเลยนะคะ ญาติญาติพี่น้องช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุบรื้อ การขนไปเก็บการก่อฉาบนะคะ รวมทั้งการดัดแปลงในรูปแบบต่างๆที่สามารถรองรับการบริการได้
ตกใจหมด
นะคะ บ้านสวนแห่งนี้เป็นบ้านที่เก่าแก่ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ เรามาทำไว้เพื่อมาดูแลสวนเล็กๆกันตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ เราก็จะดัดแปลงให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ ทุบรื้อให้กว้างขวางขึ้น ก็จะทำให้มีพื้นที่รองรับญาติพี่น้อง แล้วก็เป็นในเรื่องของนันทนาการร่วมกันด้วยนะคะ กิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมแบบญาติญาติทำกันเองทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของการที่จะต่อเติม ในเรื่องของการที่จะคิดช่วยกันว่าเราจะทำยังไงบ้านสวนแห่งนี้ที่หลังเก่าแก่แบบนี้นะคะ เราจะมาดัดแปลงทำให้เกิดความสวยงาม มีพื้นที่ใช้ร่วมกันยังไงนะคะ แล้วก็เพื่อการบริการด้วยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเสียงเพลงและต้องการฟังเพลงร้องเพลง ฝึกร้องเพลงเล่นดนตรี ตรงนี้ก็จะสามารถรองรับได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็รอชมต่อไปในคลิปต่อไปนะคะ เราจะแจ้งความคืบหน้าในเรื่องของการก่อสร้างดัดแปลงนะคะ สภาพที่เรามองเห็นณขณะนี้จะออกมาในรูปแบบที่สวยงามแบบไหนยังไงนะคะ รอชมในคลิปต่อไป